สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านพฤหัสบดีที่ สาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้ Fear and Greed Index เจ็ดสิบสาม จากวันนี้ หกสิบสาม นะครับ เรื่องแรกมาพูดถึงข่าวที่อาจสะเทือนเก้าอี้ประธานธนาคารกลางลุงเจริญของเรา หลังจากที่ล่าสุดนะครับ ผู้อำนวยการหน่วยงานกำกับสินเชื่อบ้านในสหรัฐอเมริกาที่เรียกว่า เอฟ เอช เอฟ เอ เนี่ย เขาออกมาเรียกร้องให้สภาคองเกรสสืบสวนสอบสวนประธานเฟดลุงเจริญ เกี่ยวกับงบประมาณโครงการปรับปรุงสำนักงานใหญ่ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกา ที่มีงบประมาณสูงถึง สองพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ นะครับ โดยประเด็นหลักๆเนี่ยงบประมาณเหล่านี้รวมถึง ลิฟต์ส่วนตัวที่ไปถึงห้องทำงานลุงเจริญ ระเบียงห้องทำงานที่มีสวนลอยฟ้า และห้องรับทานอาหารที่หรูหราเกินความจำเป็น รวมถึงห้องทำงานหรูที่ตกแต่งด้วยหินแกรนิต และความไม่เหมาะสมอีกมากมายในงบประมาณจัดซื้อจัดจ้าง ฟังแล้วคุ้นๆนะครับ ตรงนี้ข่าวเขาบอกว่าลุงเจริญเคยออกมาโต้แย้งเรื่องนี้แล้วนะลุงเจริญบอกว่า ไอ้งบประมาณเหล่านั้นแผนเหล่านั้นเนี่ยมันถูกตัดออกไปแล้วมันเป็นแผนเดิม แต่ทางผู้อำนวยการ เอฟ เอช เอฟ เอ เนี่ยเขาบอกว่าผมไม่เชื่อ ผมขอให้สภาคองเกรสเนี่ยสืบสวนสอบสวน เพราะการโกหก ในตำแหน่งอันทรงเกียรติอย่างประธานธนาคารกลางเนี่ย ถือเป็นเหตุผลเพียงพอที่ให้ประธานธนาคารกลางพ้นจากตำแหน่ง นะครับ สรุปสั้นๆเลยผู้อำนวยการ เอฟ เอช เอฟ เอ เขาต้องการสืบสวนสอบสวนลุงเจริญกล่าวหาว่า งบประมาณเนี่ยมันจะมีเอี่ยวหรือเปล่ามันจะ มีการจัดซื้อจัดจ้างที่เกินความจำเป็นหรือเปล่าทั้งๆที่ลุงเจริญเนี่ยเคยออกมาปฏิเสธแล้ว นะครับ ข่าวนี้หมายความว่าอะไรหมายความว่า ถ้าสภาคองเกรส รับเรื่องและมีการสืบสวนสอบสวนเป็นได้สองทาง หนึ่งคือลุงเจริญไม่ผิดพ้นมลทินหรือสอง ลุงเจริญ อาจจะถูกจับได้ว่า มีส่วนหัวอะไรอย่างที่ผู้อำนวยการ เอฟ เอช เอฟ เอ เขาบอกหรือเปล่า เก้าอี้ที่ลุงนั่งทำงาน Shopee ขาย สี่พัน ลุงซื้อ แปดหมื่น หรือเปล่า ตรงนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ นะครับ ทั้งนี้คนที่ตามข่าวการเมืองสหรัฐอเมริกาจะทราบดี เรื่องนี้เป็นเรื่องการเมือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้อำนวยการ เอฟ เอช เอฟ เอ เป็นเด็กของลุงทรัมป์ และเป็นคนที่สนับสนุนลุงทรัมป์แบบสุดโต่ง และล่าสุดเราเห็นแล้วลุงทรัมป์ไม่ค่อยปลื้มลุงเจริญเท่าไหร่ ด่าต่างๆนานา บอกเนี่ยเป็นคนที่โง่มาก ไม่ยอมลดดอกเบี้ยทำให้สหรัฐอเมริกาเสียหายเป็นพันๆล้าน ก็เป็นได้ที่ว่า มันเป็นเกมการเมืองเพื่อกดดันลุงเจริญและลุงเจริญอาจจะถูกกดดันจนแบบ อยากลาออกหรือแบบ เบื่อแล้วลดดอกดีกว่าหรือเปล่า เพื่อนๆคิดไงคอมเมนต์เข้ามา ต่อไปมาพูดถึงข่าวที่เราพูดไปเมื่อวานนะครับ ข่าวเกี่ยวกับการ convert กองทุน trust มาเป็นกองทุน อี ที เอฟ ของ Grayscale ที่มี ห้า โทเค็นด้วยกัน มี Bitcoin มี อี ที เอช มี เอ็กซ์ อาร์ พี Solana แล้วก็ เอ ดี เอ ล่าสุดวันนี้ข่าวเขาบอกว่า put away those champagne bottles นะอย่าเพิ่งเปิดแชมเปญวางแชมเปญไว้ก่อน เอส อี ซี ยังไม่ไฟเขียวให้เทรด อี ที เอฟ เหล่านั้นนะครับ สรุปคือการอนุมัติเหมือนเดิมสามารถแปลงจากกองทุน Trust เป็น อี ที เอฟ ได้ แต่ยังห้ามซื้อขายทาง เอส อี ซี เนี่ยขอวางแนวทางก่อน ก่อนที่จะไฟเขียวจริงๆ ซึ่งทาง เอส อี ซี จะออกมาประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ เอ่อ เรื่องนี้บนโลกโซเชียลมีเป็นร้อยทฤษฎี หลายคนมองว่า เอ่อ เป็นไปได้ เอส อี ซี อาจจะรอให้ทาง BlackRock ขอก่อนหรือเปล่า หรือจะรอให้กองทุน อี ที เอฟ ของลุงทรัมป์ผ่านก่อนหรือเปล่า ไม่ยอมให้ Grayscale เปิดก่อนได้ปูด ตรงนี้ก็เป็นได้ หรือจะรอให้ประธานพอลแอตกินได้โบนัสก่อนหรือเปล่า รอเงินเดือนออกเดือนหน้าหรือเปล่า คิดไงคอมเมนต์เข้ามา ต่อไปสุดท้ายสั้นๆนะครับ มาพูดถึงข่าวของ Ripple ข่าวที่บอกว่าบริษัท Ripple ยื่นขอใบอนุญาตดำเนินกิจการด้านธนาคาร ใบอนุญาตที่เรียกว่า National Banking License เพื่อขยายกิจการด้าน Cryptocurrency โดยทางบริษัท Ripple นะครับกำลังเปลี่ยนบทบาทจากการเป็นแค่บริษัทคริปโตเข้าสู่ระบบการเงินกระแสหลักในสหรัฐอเมริกาอย่างเต็มรูปแบบนะข่าวนี้ผมพยายามหาเหตุผลว่ามันจะช่วยอะไรยังไงกับ เอ็กซ์ อาร์ พี Token ของเรา บนโลกโซเชียลหลายคนมองว่าความที่บริษัท Circle เจ้าของ Stablecoin ยู เอส ดี ซี เนี่ยเขาเพิ่งขอใบอนุญาตดำเนินกิจการธนาคาร ทาง Ripple ก็เลยต้องรีบขอเพราะมันใช้เวลานาน เพื่อที่จะแข่งขันกับบริษัท Circle นะและความที่บริษัท Ripple มี Stablecoin อาร์ แอล ยู เอส ดี ในอนาคตถ้าขอและผ่านและได้เป็นธนาคารเต็มรูปแบบเนี่ย Ripple อาจจะเป็นบริษัทที่เชื่อมต่อ TradFi เข้า DeFi หรือเปล่านะเชื่อมต่อการเงินแบบดั้งเดิมเข้าสู่การเงินโลกอนาคต เป็นบริษัทที่ในอนาคตอาจจะมี Crypto Custody Service บริการจัดเก็บสินทรัพย์ดิจิตอล มี stable coin เป็นของตัวเอง ความน่าเชื่อถือมากขึ้น มีความมั่นคง คนก็กล้าซื้อ เอ็กซ์ อาร์ พี token มากขึ้นหรือเปล่า นะครับ ก็โดยรวมเนี่ยถือเป็นข่าวดี แต่หลายสื่อข่าวก็เขียนลักษณะที่ว่า ใบอนุญาตแบบ National Banking License เนี่ยเป็นใบอนุญาตที่ขอยากมาก จากเดิมที่ทั่วไปในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเวลาขอต้องขอทีละรัฐ แต่ถ้าคุณได้ National Banking License คุณ ให้บริการได้ ห้าสิบ รัฐในสหรัฐอเมริกา แต่นโยบายเงื่อนไขต่างๆเนี่ยมัน ใช้เวลานานและ โอกาสผ่านเนี่ยน้อยมาก นะครับ ก็เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงข่าวนี้คิดว่าจะช่วย เอ็กซ์ อาร์ พี Token ยังไงจะช่วย Stablecoin อาร์ แอล ยู เอส ดี แข่งกับ Circle ได้หรือเปล่า คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามา วันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย ดูต่อไปครับผม
Sorry.